สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์เช่นเคยนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ข้าวนอกนาชวนพี่ๆน้องๆมาดูเดอมาดูมาราธอน International Rotterdam กับพี่น้อง ตอนนี้เป็นช่วงตอนเที่ยงเที่ยงฝ่าๆค่ะพี่น้องข้าวนอกนามายืนคอยอยู่ แถวป่า แถวข้างบ้านนี่แหละเขาผ่านมาทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ผ่านมาทางนี้ข้าวนอกนาก็เลยมายืนคอยถ่ายวิดีโอให้พี่น้องดูทีนี้มันเป็นอ่ามันเป็นมาราธอน International Rotterdam นะคะพี่น้องเขาวิ่งกันเอ่อเท่าไหร่นะสี่สิบสี่สิบสามกิโลเมตรนะคะพี่น้องค่ะ แล้วทีนี้แล้วทีนี้เอ่อก็เหมือนกับเอ่อเอ่อ International มาราธอนของนิวยอร์กหรือว่าลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องแบบสำคัญสำคัญคนที่คนที่อยู่อันดับหนึ่งถึงอันดับสิบเขาก็มาวิ่งกัน มาวิ่งกัน เดี๋ยวสักครู่เราเราดูกันนะคะ เวลาเขามานะก้าวนอกนาจะถ่ายให้ดูนะคะ พี่น้อง มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ Rotterdam International มาราธอนค่ะพี่น้อง มาแล้วมาดูกันค่ะ Rotterdam International มาราธอนค่ะพี่น้องค่ะมาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้ว คนแรกมาแล้วค่ะ Rotterdam International มาราธอนค่ะพี่น้อง มาแล้วคนแรกค่ะ นี่คนที่สามกับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆโน่นมาอีกมาเรื่อยๆกับพี่น้องเฮลิคอปเตอร์ก็มาค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้องมาเรื่อยๆคนเก่งมาแล้วคนเก่งมาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วมาอีกแล้วค่ะ top สิบกับพี่น้อง top สิบมาเรื่อยๆค่ะพี่น้องคนเก่งมาแล้ว นักวิ่งทั้งหลายค่ะ นักวิ่งมืออาชีพค่ะพี่น้อง เอเชีย เกาหลี ญี่ปุ่นค่ะพี่น้อง น้องผู้หญิงค่ะ ผู้หญิง ผู้หญิงคนแรกมาแล้วนั่นน่ะตัวเล็กๆอ่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง ผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ นี่ ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ กลุ่มใหญ่ค่ะพี่น้องมาแล้วกลุ่มใหญ่ ตามหลังกันมาค่ะ อากาศดีวันนี้ไม่ร้อน นี่ผู้หญิงมาอีกแล้ว ตัวเล็กๆนะผู้หญิงนักวิ่งนี่เนาะเล็กนิดเดียว ผู้หญิงเริ่มมากันเยอะแล้วค่ะพี่น้อง ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย ผู้หญิงตัวเล็กๆ เก่งนะพี่น้องนะเขาวิ่งตั้งสี่สิบสามกิโลเมตรเนาะเก่งผู้หญิงก็เยอะ International Marathon ก็เหมือนกับมาราธอนที่เขาไปวิ่งที่นิวยอร์กหรือว่าที่ลอนดอนที่อะไร อย่างนี้แหละค่ะ พวกคนแข่งๆอันดับหนึ่งอันดับสอง อันดับ top สิบของโลกว่างั้นเถอะเขาก็มาวิ่งกันที่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็มากัน ถึงข้าวนอกนามายืนคอยไงคะพี่น้อง มายืนคอยดู ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวค่ะ วันนี้แหละ เดือนเมษานี่แหละ วันนี้วันที่สิบเท่าไหร่นะสิบห้าเหรอหรือสิบหก สิบหกเนาะวันนี้วันที่สิบหกปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวค่ะพี่น้องนานไม่ได้มีเพราะว่าเป็นโคโรนานะคะ ก็เลยปีนี้ก็ ปีนี้ก็มาเริ่มอีกครั้งหนึ่งหลังจากสี่ปีค่ะพี่น้อง นี่แหละ ถึงข้าวนอกนามายืนคอยค่ะพี่น้อง นี่เขาวิ่งกันมา นี่กลุ่มใหญ่นะน่าดูนะเขาวิ่งกันมากลุ่มใหญ่ หลังๆแล้วค่ะ คนแรกคนที่สองคนที่สามไปตั้งนานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศประมาณนี้ค่ะ คนเขาก็มาดูกันตลอดเลยค่ะ ในรอตเตอร์ดัม เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนั่นเลยค่ะ ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว แต่สี่ปีนานแล้วไม่มี โคโรนาไม่มีก็เลยปีนี้ ปีนี้คนเขาก็มาดูกันนะคะ แต่ข้าวนอกนามายืนนี่มายืนใกล้ๆป่ากับพี่น้อง มายืนอยู่ เอ่อ ที่คนไม่เยอะค่ะ ก็เลยมายืนถ่ายวิดีโอให้พี่น้องดูนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ มีคนลงแข่งวิ่งวิ่งเยอะนะคะพี่น้องหลายพันคนอยู่นะ สองพันกว่าคนทั้ง ทั้งคนที่เขาชอบวิ่ง แล้วก็พวกที่เป็นนักวิ่งมือนักวิ่งอาชีพอะค่ะ เยอะค่ะพี่น้องค่ะ ลงแข่งกันเยอะ ก็นกนาให้ดูบรรยากาศหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ของมาราธอนรอตเตอร์ดัมก่อนจะจบคลิปนะคะ นี่ มากันเยอะค่ะ แต่คนที่หนึ่งถึงที่สิบก็ไปตั้งนานแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี้อันนี้เป็นหลังๆแล้วค่ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้นะคะ อยู่ข้างๆป่าค่ะ ตรงข้ามก็เป็นสนามกอล์ฟค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะพี่น้อง ทางจักรยานมีตำรวจ ขับจักรยานมาเห็นไหมคะ นี่ประมาณนี้ อันนั้นก็จักรยานของข้าวนอกนาค่ะพี่น้อง มากับจักรยาน นี่ประมาณนี้ค่ะบรรยากาศค่ะ บรรยากาศประมาณนี้ รถพยาบาลรถอะไรก็มาจอดเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปที่คลิปเอ่อข้าวนอกนาชวนพี่น้องมาดูมาราธอนอินเตอร์เนชั่นแนลรอตเตอร์ดัมนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง ข้าวนอกนาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าพี่น้องชอบหรือยังไง อย่าลืมนะคะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ข้าวนอกนาด้วยนะคะพี่น้องค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้นะคะ ข้าวนอกนาต้องขอลาไปก่อน กลับบ้านไปทานข้าวหิวข้าวแล้วค่ะ เที่ยงกว่าแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ